สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ รุ่นคมพยัคฆ์นะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ จริงๆไปลุ้นมาแล้วนะครับ1เหรียญนะครับ แต่มันไม่จี๊ดจ๊าดนะครับ ไม่จี๊ดจ๊าดพอนะครับนี่ อันนี้ไปลุ้นมาแล้วนะครับ มันไม่จี๊ดจ๊าดนะครับ มันไม่สวยเท่าไหร่ ก็เลยต้องไปจัดมาอีก1เหรียญครับผมเหรียญนี้ อันนี้ผมแกะซีลแล้วครับ อดใจไม่ไหวก็เลยแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูครับ ว่าผมได้เนื้ออะไรนะครับผม นะครับ นี่ครับผมลงยาแดงครับ ลงยาแดง นี่ครับผมลงยาแดง อาบเงินครับผมนี่สวยครับสวยงามเหรียญนี้ครับ ดูด้านหลังครับผม เลขโค้ดครับ 44 นะครับต่อโค้ดอาบเงินครับผม เห็นไหมครับ สวยงามครับอันนี้จี๊ดจ๊าดแน่ครับผมจี๊ดจ๊าดจริงๆเลยอันนี้ดูหน้าน้องพ่อ ครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟหลวงพ่อนะครับ ดูยันครับดูยัน สวยแจ๋วเลยครับ เห็นไหมครับ สวยงามทีเดียวครับ ดูหน้าเสือครับ เพิ่งได้มาวันนี้ครับผม ลุ้นมาวันนี้ ถ้าเหรียญไม่สวยนะครับถ้าเหรียญไม่สวยผมก็ ไม่อยากจะเก็บนะครับ มาดูด้านหลังครับ เก็บเหรียญเราต้องเก็บ สวยๆนะครับ เหรียญไม่สวยนานไปก็เขาก็ตีเป็นเก๊ไปหมดครับ นี่ดูเสือครับ เห็นไหมครับ นี่เลขโค้ดนี่อาบเงิน number code CC ครับ เหรียญนี้จี๊ดจ๊าดเลยครับ เห็นไหมครับ มาดูครับเหรียญนี้ นี่ลงยาเขียวเหนียวซับ นะครับ ยาเขียวเหนียวซับ แกะกัน เหรียญนี้มันไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ครับ ดูครับ ก็เลยต้องไปเช่ามาเพิ่มอีก นี่ครับลงยามันเป็นรอยเลอะนิดนึงครับเห็นไหมครับ ไม่ชัดเท่าไหร่ นี่ครับ มันไม่จี๊ดจ๊าดก็เลยต้องเช่ามาครับ เช่าพระเช่ามาแล้วมันไม่สวยอย่างนี้ครับ ด้านหลังก็สวยนะครับ สวยสวยเหมือนกันด้านหลังครับแต่มาเสียตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ ถ้าเช่ามาแล้วมันไม่สวยนะครับ เวลานานๆไปนะครับเขาก็ ตีไปเป็นเก๊ไปเลยครับ ถ้าเราเช่ามาบูชามาเก็บมาไว้แขนก็ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมครับ มันก็มีรอยเลอะนิดหน่อย เช่ามาแขนก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเนี้ย ดูครับความแตกต่าง เห็นไหมครับ จ๊าดกว่ากันเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ จี๊ดจ๊าดกว่ากันเลยนะ ถ้าเช่ามาไม่สวยนะครับ นานๆไปอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ย เขาก็ตีไปเป็นเกไปเลยนะเห็นไหมลงยาไม่สวย เช่ามา ผมไม่เชื่อว่าเราเช่ามาแล้วเราจะเอามาแขวน ยังไงเราเช่ามาแล้วก็เก็บไว้เผื่อราคา นะครับ หลายคนเช่ามาไม่ได้เช่ามาบูชาหรอกเช่ามาก็ ไว้เพื่อราคา นะครับ เนี่ยอย่างนี้พอนานๆไปปล่อยก็ไม่ออก เนี่ยครับ มาดูชัดๆเลย นานๆไปปล่อยไม่ออกแน่นอน เขาก็ตีไปเป็นเก๊ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยครับ นานๆไปก็ยังไงก็มีราคานะครับ เหรียญสวยๆอย่างเงี้ยครับ เหรียญมีตำหนิผมก็มีเยอะครับ อย่างนี้ก็มีตำหนิ เช่ามา300-400แล้วเหรียญไม่สวยก็ น้อยใจนิดหน่อย <laughs> นะครับ น้อยใจนิดหน่อย แต่ถ้าเอาไว้เก็บไว้แขวน ก็ดีครับก็ดีอีกอย่าง แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เก็บเช่ามาเอามาไว้แขวนหรอกครับเก็บมาเพื่อราคาของพระเฉยๆ นะครับ มีคนให้ผมนะครับ400เนี่ย ให้ผม400แต่ผมไม่ได้เอาไปด้วย ผมว่าจะปล่อยออกเหมือนกัน พระไม่สวยผมก็ไม่อยากเก็บ ผมต้องเก็บพระที่สวยๆอย่างน้อยก็ รุ่นละ1เหรียญก็ยังดีครับผม อย่างนี้ก็น่าเก็บ สวย อย่างนี้น่าเก็บสวย ครับ นี่แกะให้ดูเลยดีไหมเนี่ย แกะไม่ได้ครับ เก็บไว้ก่อนครับยังไม่มีกรอบใส่ พระสวย พระไม่สวยผมนี่ไม่อยากเก็บเลยครับ พอนานๆไปเขาก็ตีไปเป็นเก๊กันไปหมดเลย ต่อให้ออก จับมาจากวัดหรือว่าจับมาจากหลวงพ่อ ถ้ามีรอย ลงยาเลอะนิดนึงก็ เก๊ไปเลยครับเขาก็ตีไปเป็นเก๊ไปเลย เขาไม่รู้กับเราหรอกว่าเรามาจากไหน <laughs> มาจากวัดเขาส่อง ความละเอียดอย่างเดียว ถ้ามันละเอียดเขาก็ แท้ถ้าไม่ละเอียดอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้เนี่ยถ้าไม่ละเอียดก็ เก๊เขาก็ว่าไปเขาไม่รู้กับเราหรอก นะครับ เหรียญก็สวยนะครับเหรียญก็สวยอันนี้เป็นเนื้อชนวน ทองชนวนนะครับ เหรียญก็สวยนะครับแต่ว่ามัน มาเสีย ไม่ชัด เห็นไหมครับทองชนวน นี่ครับทองชนวน เหรียญก็สวยนะครับแต่ว่ามันเสียตรงลงยาอย่างเดียวเหรียญเนี่ยผมก็เลย ไปเช่ามาอีกเช่าเหรียญนี้มาครับเช่ามาอีก มันไม่จี๊ดเหรียญนี้ไม่ค่อยจี๊ด <laughs> ถามว่าสวยไม่สวยนะครับสวยแต่ว่าเสียอย่างเดียวลงยาแค่นั้นเอง ลงยาเลอะนะครับนี่อย่างนี้เนี่ยไม่มีเลยรอยเลอะไม่มีเลย นะ เปรียบเทียบให้ดูเลย เห็นไหมครับ ยาเขียวกับยาแดง ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็สวยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเหรียญไม่สวยนะครับถ้ามีคนเช่าก็ปล่อยออกไปเลยครับ ผมว่านะในส่วนตัวผมนะ ผมถ้าเหรียญไม่สวยผมก็ปล่อยออกไปเลย ก็เก็บไปนานๆ แต่ถ้าเราจะเก็บไปนานๆเขาก็ตีไปเป็นเก๊ แต่ถ้าเราจะเก็บไว้บูชาหรือว่าไว้แขวนก็ เก็บไว้ครับไม่เป็นไร แต่ถ้าจะเก็บมาเพื่อ สะสมเพื่อราคาของเหรียญนะครับ ผมแนะนำเลยปล่อยออกไปดีกว่า แต่พอนานๆไปก็ เก๊ นะครับ เหรียญนี้ก็สวยครับสวยจริงๆเหรียญนี้ไม่มีที่ติเหมือนกัน เหรียญที่ผมเช่ามานะครับ ผมเช่ามาน่าจะเกือบ20เหรียญนะครับ20เหรียญนี่ จะมีตำหนิอยู่ประมาณ5หรือ6เหรียญนะครับ5หรือ6เหรียญผมยังไม่ได้เอามาให้ดู นะครับ ที่มีตำหนิลงยาบ้างปีกไม่ตัดบ้าง ขอบ องค์หลวงพ่อไม่ตัดบ้าง นะครับ ลงยาเลอะบ้างเยอะแยะไป เนี่ยอันไหนสวยผมก็เอามาให้ดูครับอันไหนไม่สวยผมก็บอกอันไหนไม่สวย ก็ขอจบวิดีโอนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอ ขออภัยครับเดี๋ยวผมจะมีพระมารีวิวอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีเลทนะครับเลทนะครับผมจองไป3เส้นนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับ ก็ จบวิดีโอนะครับสวัสดีครับ